สวัสดีครับ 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 สวัสดี
ตอนนี้หัวใจผมได้กลายเป็นก้อนฝุ่นไปแล้วล่ะฮะ
อ่า วันนี้ชื่อว่า Hi Good morning สวัสดีครับผม Chakrit Keaw ครับผม วันนี้ก็เป็นรายการใน YouTube นะครับผมที่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะตั้งชื่อรายการว่าอะไรดีก็ให้คนตัดต่อคลิปแบบเป็นคนตั้งครับไม่ใช่หน้าที่ผมอะ ไม่ใช่หน้าที่ผมในวันนี้ครับ คืออย่างนี้ วันนี้เราถ่ายเว้ยเรารู้สึกว่าเราสับสนเลยเราสับสนจริงๆเลยเราสับสนแบบ บอกไม่ถูกอ่ะมันสับสนอ่ะ อาจจะดูตัวเปียกสักนิดนึงเพราะว่าขนมไทยมาชั่วโมงนึงนะ คือสับสนมันสับสนตัวเองเลยคือ ไปเจอสาว คนหนึ่ง เราไปดองกี้เว้ย ดองกี้ที่เมืองทองเว้ยเราไปซื้อของมาแล้วเราไปเจอสาวคนหนึ่งเขาไม่ใช่คนไทยเว้ย เขาเป็นคนญี่ปุ่นเป็นคนญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นผู้หญิงญี่ปุ่นเว้ยไม่ใช่ผู้หญิงไทยเป็นผู้หญิงญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยเว้ย ซึ่งเราไม่รู้อะไรเลยไม่รู้อะไรเลยจริงๆว่ามันเป็นยังไงคือ ผู้หญิงญี่ปุ่นเลย ตามสูตรก็คือจะเป็นผู้หญิงตัวเตี้ยๆตัวเตี้ยๆเวลายืนอย่างเงี้ย กูยืนทีอ่ะกูสูงเท่าตู้เย็นอ่ะ เขายืนอ่ะเขายืนตัวเตี้ยกว่าบ่ากูอ่ะคือเป็นผู้หญิงตัวเตี้ยๆแบบอ้วนๆขาใหญ่ๆผิวขาว มึงรู้มั้ย คือเขาไม่ได้สวยอะไรเว้ยจริงๆมึงรู้มั้ย กูชอบเขาที่อะไรวะ มึงรู้มั้ยว่า มึงเคยเห็นผิวสีผิวแบบบอกไม่ถูกอ่ะ ผิว แบบ กูเส้นผมทำเหี้ยอะไร พอ มึงเคยเห็นปะสีผิวผู้หญิงอะ ผิวเหมือนหิมะ มันแบบมันเป็นสีผิวหิมะเว้ย มันเป็นสีผิวขาวขาวหิมะเว้ย คือ มันขาวมันไม่ได้ขาวเหลืองแบบกูนะเว้ย มันขาวแบบขาวเนียนอะ เหมือนหิมะเหมือนไอติมอะ เหมือนมันขาวแล้วมันแบบมีความวิ้งอะ เหมือนอะไรวะเหมือนหลอดไฟ ขาววิ้งเหมือนหลอดไฟนีออนอะผิวเขาเหมือนแบบเหมือนผิวมีความนีออนเว้ยเขาใส่เสื้อปากบ่าอย่างนี้เว้ยกางเกงปากบ่าเป็นเด็กไม่รู้อ่ะความรู้สึกกูรู้สึกว่าเขาดูเด็กๆอ่ะดูติ๋มๆอ่ะ ไม่รู้นะความรู้สึกกูผู้หญิงญี่ปุ่นเขาจะดูติ๋มๆดูแบบไม่แรงไม่ร้อนแบบผู้หญิงไทยจะดูแบบแซ่บดูร้อนกว่าดูแบบ มีเขาเรียกอะไรนะ มี character ที่ ร้อนแรงหน่อยเข้าใจปะคือ มันบอกไม่ถูกอ่ะ คือมันแล้วเขาหน้าเอาอันนี้กูขออนุญาตพูดนะ หน้าเหมือนนางเอก AV ที่กูชอบนะ หน้าเหมือนเลยแล้วไว้ผมยาวอย่างเงี้ยย้อมผมสีน้ำตาลเนี่ยน่ารักเลยแต่งตัวได้ใส่หมวกเหมือน mario อ่ะใส่หมวกโอ้น่ารักมากน่ารักมากอ่ะแบบไม่ได้ไปคุยกับเขากูไปชวนเขาคุยนะกูไปบอกว่าอันเนี้ยนะมันเป็น ที่เขาเดินไปจับมันเหมือนเป็นน้ำยาแบบไม่ใช่เป็นน้ำยาเป็นซอสทานเนื้อย่างเว้ยเวลาทานเนื้อย่างจะมีซอสบาร์บีคิวอ่ะ กูบอกอันนี้นะเป็นซอสเนื้อย่างนะเขาฟังกูไม่รู้เรื่องเว้ย <laughs> ตอนแรกกูนึกว่าถ้าเขาฟังรู้เรื่องเขาก็จะรู้เรื่องผู้หญิงญี่ปุ่นจะนิ่งๆมึงเคยเห็นเพื่อนที่เป็นโอตาคุป่ะเขาจะนิ่งๆเขาจะแบบเหมือนโลกส่วนตัวจริงๆมันเป็นธรรมชาติของคนที่เกิดที่ญี่ปุ่นเลย เขาจะแบบเหมือนเป็นวัฒนธรรมโลกส่วนตัวจะมีความ privacy แต่คือก็จะไม่ได้โวยวายอะไร โวยวายไม่รู้อะโวยวายไม่รู้ไม่เคยโดนแต่ก็น่าจะแล้วแต่คนแหละจริงๆ คือ กูสับสน ใช่กูถ่ายคลิปนี้ด้วยความสับสนเลยซึ่งตอนนี้กูยังสับสนอยู่กูสับสนมากเลยว่า แบบว่า ถ้ากูพูดภาษาญี่ปุ่นได้นะ กูเสียดายโอกาสว่า เวลาหลายปีที่ ตอนกูเรียนมหาลัยเลย ไม่รู้นะความรู้สึกกูเวลาที่เราตั้งใจเรียนแบบมากเลยเว้ย ตั้งใจเรียนแบบ วิชาแล้วเราก็ปล่อยเซอร์ปล่อยชิลเขาเรียกว่าอะไร ปล่อยมึงเข้าใจว่าปล่อยป่ะพอเราปล่อยอะไรบ่อยๆเลยปล่อยแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยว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 ไอ้คำว่าเดี๋ยวอ่ะ มันทำให้เราไม่ได้ทำเลยคือกูอ่ะจะทำ YouTube ไปตั้งแต่ปี3เลยแล้วมันเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวจนปี4เว้ย ซึ่งตอนเนี้ย กูก็เดี๋ยวอยู่เว้ย ไม่รู้มันเดี๋ยวจนมันเป็นนิสัยไปเองเว้ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงแต่คือถ้าวันอย่างวันเนี้ยเป็นวันนี้เว้ยคือ ถ้าเราพูดภาษาญี่ปุ่นได้ใช่ไหมแล้วเราจะคุยกับเขาบอกว่าเราเป็นไทยจีนนะเราเป็นคนไทยเข้าใจปะ แล้วจริงๆนะอันนี้ไม่ได้เป็นคอนเทนต์คอนเทนต์คือคอนเทนต์อันนี้คือจริงๆนะเว้ยคืออย่างนี้คือถ้าเราพูดภาษาญี่ปุ่นได้ใช่ไหมนึกภาพตามกูเด็ก แล้วถ้าเขาเป็นคนที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยนะ หรือสมมติเขาเป็นนักท่องเที่ยวเหอะนึกภาพถ้าเราจีบเขาได้ มึงรู้ไหมว่าการได้แฟนเมียเป็นคนญี่ปุ่นอะ นึกภาพคือฝีมือระดับกูอะมันได้อยู่แล้วเว้ย ฝีมือระดับเขียวอะมันได้แน่นอนเลยฝีมือกูอะมันได้แน่นอน เดี๋ยวว่ามึงมั่นหน้าเหรอใช่ใช่ กูมั่นหน้ากูไม่ได้มั่นหน้าเว้ยมึงรู้ว่าจีบหญิงอะ พูดไงดีวะ กูไม่ได้จีบกูไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์โรคจิตแบบที่ นักข่าวเขาเขียนเขาตั้งฉายาให้กูไม่รู้นะเขาเอาสมองส่วนไหนคิดหรือแค้นกูมากที่ไอ้สัตว์ส่งข้อความมาแล้วกูไม่ตอบเขาก็เลยตั้งชื่อกูอย่างนี้นะยูทูบเบอร์โรคจิตละลานสาวมึงรู้ไหมว่าอะไรรู้ว่าอะไรรู้ป่ะ คนที่กูชอบเว้ย กูก็จะเข้าหาส่วนคนที่กูมองว่าไม่ตรงสเปคกูก็จะไม่สนใจ ชัดเจนนะ ชัดเจนนะ กูไม่ได้แบบเอาไม่เลือกหน้าอันนั้นมันเป็นปากกาของเขาที่เขาไม่ได้คุยกับเราแล้วเขาก็ไปเขียนมั่วๆส่วนอันเนี้ยคือปากกาเราที่เราเขียนที่ใส่ตัวเอง ว่า เราอะเหี้ย เฮ้ยคนเนี้ยชอบเราอะไม่ได้หวังอยู่แล้วว่าเราจะมีเมียเป็นคนไทย เพราะว่านึกภาพถ้าเราหาเมียเป็นคนไทย แล้ว สักวันหนึ่งอย่างเงี้ยกูถึงบอกนะกูชอบเด็ก กูชอบเด็กแล้วกูพูดด้วยเวลาที่กูเจอคนอ่ะ เดี๋ยวพูดยังไงดีอ่ะกูจะปิ๊งแบบ กูไม่เคยสมหวังกับความรักใน Facebook Instagram หรือ TikTok เลย มันเป็นเรื่องตอแหลทั้งเพที่แชทกันและจะรักกัน มันเป็นเรื่องตอแหลมากคือมันก็มีเว้ยที่เขาดีๆกับเราเว้ยมีไหมมีแต่ว่าเขาก็มีโลกของเขาเราก็มีโลกของเรามันก็จะมาถึงนิสัย มันจะคุยกันได้เว้ยแต่บางทีพูดตรงบางทีเขาก็มีโลกของเขาเรามีโลกของเรามันก็ ไม่ได้มันก็จะแบบเข้าใจนะ โลกของเขาก็คือโลกของเขาโลกของเราก็คือโลกของเรา ทุกคนก็มีเวของตัวเอง บางทีเวไม่ตรงกัน และอีกอย่างการที่เราไม่ได้เจอกันเนี่ยบางทีสมมตินะเจอตัวจริงเขาอาจจะไม่ได้ดีเหมือนในเข้าใจปะ สิ่งที่มึงเห็นใน Facebook กับสิ่งที่มึงเห็นในคนคนนั้นจริงๆอ่ะอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้คนคนนั้นจริงๆตัวจริงอาจจะ โหแบบ ดีมากก็ได้แต่ใน Facebook อาจจะแบบภาพลักษณ์ไม่ดีหรือบางคนภาพลักษณ์รู้ไหมบางคนอ่ะ Facebook บางคนภาพลักษณ์ดีมากดีแบบ เหมือนเป็นนางดีอ่ะแบบเกาหลีอ่ะสวยอ่ะภาษาชาวบ้านสาวชายคือหน้า แบบเป็นผู้หญิง perfect อ่ะ perfect รวยสวยรวยเกาหลีขาวหมวยเอ็ก แต่พอตัวจริงแม่งกลายเป็นแบบ พูดจาไม่เพราะนิสัยไม่ดี แบบเคลี้ยง อย่างเงี้ย เคลี้ยงอย่างเงี้ยสมมตินี่เป็นขวดน้ำนะ เคลี้ยงอย่างเงี้ยเวลาแบบบางทีเคลี้ยงหม้ออันนี้ขอโทษนะคือบางทีเราเข้าใจปะเราเอาเขามาเว้ยเราก็พูดตรงคือกูก็โดนสังคมด่าเยอะแล้วอ่ะกูก็ไม่อยากให้เขามาด่ากูอีกคนนึง เข้าใจปะ เราอยากใช้ชีวิตที่มีความสุข จริงๆเว้ย เราอยากใช้ชีวิตที่มีความสุข เราไม่อยาก อยู่โดยมีความทุกข์เข้าใจปะเราอยากอยู่ของเราเราไม่ได้ไปละลานใครเขามาละลานเรานักข่าวมาเขียนอะไรเราเราก็ไม่สนใจ เขาสนุกกับการที่ทำร้ายเราก็เรื่องของเขาเราก็อยู่ของเราเนี่ยอยู่ของเราเราไม่ทำร้ายใครเขาทำร้ายเราเราก็นิ่งๆ เราไม่สนใจฝีปากเราไม่สนใจปลายปากกาของนักข่าวเราไม่สนใจปลายปากกาของคนดูใน YouTube ที่คอมเมนต์ เราอยากให้เขาตัดสินเราเองว่า เราเป็นยังไงเราดียังไงคือให้เขาดูเราไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเขาจะรักเรา subscribe ไลค์แชร์อะไรเดี๋ยวเขาจัดการให้เราเอง เนี่ยให้เขาตัดสินใจเอาเองอย่าไปบังคับเขาจริงๆ เหมือนการจีบผู้หญิงอะมึงจะทำให้เขารักมึงในวันแรกอะเป็นไปไม่ได้เขารักมึงวันแรกบางทีอะ อนาคตเขาอาจจะไม่รักมึงแล้วก็ได้ จริง กูเห็นใน TikTok อะเขาล้อผู้หญิงคนนึงร้องไห้เป็นพริตตี้อะ ผู้หญิงอะพริตตี้นมโตท้องอะไอสัตว์แล้วผัวทิ้งอะผัวหนีไปเลยอะเอาฟันแล้วทิ้งอะ กูรู้สึกเหี้ยรู้สึกว่า เหมือนผู้ชายมึงเข้าใจปะ บางทีมันหลงฝีปากเนี้ยพอมันเอากันผู้ชายเขา เป็นคนบางทีผู้ชายเขาก็ไม่มีเงินเลย เข้าใจปะคือช่วงนี้เป็นเทรนด์ภาษาชาวบ้านคือเป็นเทรนด์ เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ชอบผู้ชายหล่อเลยเทรนด์ผู้ชายคือเทรนด์ผู้ชายแบบหน้าตาแบบ ไม่อยากพูดเลย เขาชอบผู้ชายหน้าตาทุเรศหน้าตาแบบ ผิวเข้มๆหน้าแบบ bad bad อย่างเงี้ยหน้าจนโจร bad boy อะไรพวกเนี้ย แบบจริงๆไว้หนวดอะไรพวกเนี้ยผู้หญิงชอบมาก ชอบอะไร bad bad จริงจริงๆกูไม่อยากจะพูดอย่างนี้เลยแต่มันคือเรื่องจริงว่ะ มันคือเรื่องจริงอะที่แบบผู้หญิงเขาเปลี่ยนไปแล้วเว้ยผู้หญิงไทยนะกูย้ำนะผู้หญิงไทยนะผู้หญิงประเทศอื่นกูไม่รู้นะ กูแค่รู้สึกว่า วันนี้กูแค่รู้สึกว่ากูมานั่งนึกสมัยก่อนกูเสียโอกาสหลายอย่างมากเลยเว้ยจริงๆเสียโอกาสหลายอย่างมากเลยเว้ยจากการที่เราเขาเรียกว่าอะไรนะ เราพลาดจากการที่เราเขาเรียก ข้ามมึงรู้มั้ยกูดูลูฟี่ซับไทยทุกวันเลย เนี่ยมีซาวกูเลยชอบนะ มึงรู้มั้ยกูดูลูฟี่ซับไทยทุกวันเลยหรือว่าเดี๋ยวถูกป่าวะ กูอะดูลูฟี่ซับไทยทุกวันเลยว่า ลูฟี่ไม่ใช่ซับไทยผู้ผิดซับอิงทุกวันเลยว่าลูฟี่วันพีซอะกูดูโซโลซันจิแล้วเนี่ยคือกูว่าดูไม่รู้เรื่องเลยกูพยายามนี่ก็ได้คาวาอิเดสึนามิสวัน โอ้ยว่ามากิดิลูฟี่ใครจะพูดดีกันได้ดีอะไรไม่รู้อะนันตะ นันตะ โอมา แปลว่าพวกนายแล้วก็อะไรนะโอมา แล้วก็อะไรนะ บากาบากาแปลว่าไอ้โง่ <laughs> เป็นคำด่าแบบน่ารักน่ารักมึงรู้มาว่าอะไรวะ ถ้ากูทำได้นะ จริงๆนะเว้ยฟังกูนะมึงฟังกูดีๆนะเว้ย กูเนี่ยนะ ถ้ากูเนี่ยนะรู้สึกเสียดายว่าที่น้องคนเนี้ยญี่ปุ่นอ่ะเป็นคนญี่ปุ่น 100% เว้ย เป็นคนญี่ปุ่น 100% ไม่ใช่คนไทย คือ ถ้ากูไปจีบเขาอ่ะนึกภาพก็ได้เว้ย คือกูต้องพร้อมเนี่ยกูต้องพูดภาษาญี่ปุ่นได้เหมือนภาษาไทยเว้ย มันมีข้อจำกัดเว้ยถ้าจะจีบคนจีนญี่ปุ่นเกาหลีนะต่างชาติหรือคนอเมริกานะหนึ่งคือมึงต้องพูดภาษาเขาได้เว้ยภาษาอังกฤษได้แล้วเอาต่อไปมึงจีบคนญี่ปุ่นฮะมึงต้องพูดภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นให้ได้มึงไม่จำเป็นต้องเขียนคันจิได้มึงก็ต้องแค่พูดภาษาญี่ปุ่นให้ได้สองมึงต้องมีงานประมาณนึงงานนี่คือยังไงงานนี่คือสมมติกูจะต้องเป็นแบบรองผู้จัดการ คือจะต้องเป็นคนที่ทำงานแบบมีเงินเดือนแบบเขาเรียกว่าอะไรเลี้ยงตัวเองได้ สาม มึงจะต้องมีฝีมือในการจีบสาวหน่อย เพราะผู้ชายญี่ปุ่นเป็นเขาจะแข็งแข็งเขาจะไม่ได้มีแบบ เอ้ยเดี๋ยวไม่เกี่ยวผู้ชายไทยก็แข็ง เฉพาะกูคนเดียวเว้ยที่เป็นผู้ชายไทยเว้ยที่เขาเรียกว่าฝีปากถูกหลักกันแล้วฝีปากจีบหญิงของกูอ่ะมันเหมือนกับมีดแหละที่โดนสักโดนใส่อ่ะจนคมกริบแล้ว ถ้าสังเกตเพื่อนกูที่เรียนด้วยกันเว้ยฝีปากจะสู้กูไม่ได้เขาจะพยายามคอมเมนต์ ทุกคนจะเหมือนเดิมเลยทุกคนจะเหมือนเดิมตั้งแต่เรียนจบทุกคนเหมือนเดิมมีกูคนเดียวที่เปลี่ยนไปบางคนมองกูเหี้ยขึ้นบางคนมองกูเป็นเลวบางคนมองกูเป็นคนไม่ดี บางคนก็มองว่าไอ้เหี้ยนี่แม่งปากเก่งเจ้าชู้ ใช่ บางคนแม่งมองกูเป็นคนปัญญาอ่อน บางคนแม่ง ไม่ว่าบางคนอายุ30กว่าก็ยังเหมือนเดิมยังดักดาน ดักดานเหมือนเดิมดักนาน ไม่อยากจะว่าเขาเลย ไม่อยากจะว่าเขาเลยแต่บางทีมันต้องยอมรับว่าบางคนเขาก็รักในความ เขาก็รักในความเป็นเขาเราก็รักในความเป็นเราแล้วก็แล้วแต่ผู้หญิงจะเลือกแต่ผู้หญิงสมัยเนี้ยเขาก็จะรักผู้ชายที่ bad bad อะภาพลักษณ์ แบบเขาเรียกว่าอะไรหัวหน้าแก๊งอะไรพวกเนี้ย ชอบผู้ชายไม่ดีอ่ะ ชอบผู้ชาย bad bad ถ้าสังเกตอ่ะตอนสมัยเรียนอ่ะทุกคนจะเห็นว่าพวกเด็กหลังห้องอ่ะพวกนี้แม่งมีเมียหมดอ่ะ จริงป่ะพวกติ๋มติ๋มผู้หญิงแม่งไม่เอา แล้วไงพอติ๋มติ๋มแม่งไปเป็นหมอเป็นวิศวะอ่ะแม่งจะได้ติ๋มติ๋มมันจะได้กันเองพวก bad bad ก็จะได้กันเองมันจะน้อยมากที่มันจะแบบ bad bad เพราะว่านิสัยมันจะไม่เข้ากันจริงป่ะ กูเนี่ย กูก็พูดนอกเรื่องมั่วซั่วไปเรื่อยแหละจริงๆ กูไม่จำเป็นต้องโหวกเหวกโวยวาย กูไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมากความกูไม่จำเป็นต้องอะไรมากมาย กูไม่จำเป็นต้องใช้ทุนอะไรเลย แต่กูแค่อยากบอกเว้ยบอกตัวเองว่า คลิปเนี้ยน่าจะลงประมาณกุมภากว่ามันก็ ปีเนี้ยมันปีใหม่แล้วนะเว้ยมึงรู้ไหมว่ากูอ่ะเสีย วันนี้เป็นวันที่เราเสียโอกาสเว้ยเสียโอกาสในความรู้จักอีน้องคนที่ใส่หมวก mario อ่ะ mario <laughs> กำลังนึกอยู่มันชื่ออะไรวะmario มึงรู้มั้ยน้องเขาขาวแบบสเปคมึงเลยนะขาวๆอ้วนเตี้ยๆผมยาวๆหน้าเหมือนนางเอก AV ที่มึงชอบเลยแต่เขาแค่ไม่ได้เล่น AV เขาไม่ได้นมใหญ่แบบ นางเอก AV เขาไม่ได้นมใหญ่แล้วนะ เขาเต็มเลยเต็มเลยถ้าวันนั้นไม่ใช่วันนั้นถ้าวันเนี้ย ย้อนเวลาได้อะกูพูดภาษาญี่ปุ่นได้อะกูจีบแม่งอะกูบอกเลยนะกูได้ไลน์แล้วอะกูพาแม่งไปเลี้ยงข้าวแล้วอะพาเด็กนี่ไปเลี้ยงข้าวแล้วอะ คิดตามกูมึงคิดตามกูเยอะๆเว้ยแล้วนึกภาพดองถ้าเขาอาศัยอยู่ในประเทศไทยใช่ไหมแล้วดองกี้เพิ่งเปิดแสดงว่าเขาก็ต้องมีโอกาสไปดองกี้ซึ่งแสดงว่าช่วงเวลาสเปซนั้นอะการที่เราจะมีเวลาเรียนภาษาญี่ปุ่นอะเรียนภาษาญี่ปุ่นเป็นอะไรที่ไม่ได้เหี้ยและเป็นเรื่องที่ดีดีมากเรียนภาษาญี่ปุ่นเพราะว่าเหมือนที่เคยพูดไปแล้วครั้งนั้นพูดอีกรอบก็ได้ ตอนเนี้ยเหมือนที่เขาบอกมึงแม่งเด็กตกงานใช่แต่ถ้ากูพูดภาษาญี่ปุ่นได้ กูบอกเลยนะมันเป็น skill ที่คนไทยไม่มีเว้ย มันเป็น skill ที่อายุ50ก็ยังทำได้ เพราะเป็น skill ที่มึงมาการที่เราจะพูดภาษาภาษาหนึ่งได้อย่างคล่องอ่ะ อย่างกูเองภาษาอังกฤษกูยังใช้เวลาประมาณ3 ปีกว่าเลยอะถึงจะแบบเซียนเซียนหน่อยอ่ะ นานด้วยเริ่ม ไม่ได้3อะ4-5 ปีอะถึงจะเซียนหน่อยตอนนี้ก็ยังไม่เซียนแต่ก็คือก็พูดภาษาธรรมดาแหละกูคงไม่สามารถพูดได้ถึงขนาดแบบโปรเจสเตอโรนของกูอะต่ำเกล็ดเลือดแดงของกูอะกำลังสูงหัวใจอะกำลังบีบไปยังเส้นไซโทลามัสกูไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ขนาดนี้แต่คือพูดภาษาธรรมดา My heart is shaking shaking all the time. That's made me torture. Could you please check for me? Please do some diagnosis for me, please, doctor. พูดอะไรประมาณนี้พูดอะไรนะคือเราไม่เวลาพูดไงดีวะเวลา ที่เราจะทำอะไรเว้ยเราจะต้องมีแรงบันดาลใจ อย่างกูเนี้ยกูอยากให้มึงเลยมีแรงบันดาลใจเว้ย อีน้องคนที่ น้องคนเนี้ย ไปเรียนภาษาญี่ปุ่นครับ ไปเรียนภาษาญี่ปุ่นครับกูขอเลยกูไหว้มึงอะกูไหว้มึงอะกูขอมึงเลยนะมึงไปเรียนภาษาญี่ปุ่นครับมึงเชื่อกูเว้ย มันเป็น skill ที่กูเชื่อคนอย่างมึงอะ ถ้าเรื่องเนี้ยน่าจะเป็นไปได้เว้ย ปี2565เขียวจะพูดภาษาญี่ปุ่นได้ และเดี๋ยว2022เขียวจะพูดภาษาญี่ปุ่นได้ พยายามดูลูฟี่ซับไทยทุกวันเลยเอาแค่ลูฟี่โคนันโดเรมอนเอาแค่นี้ให้มึงรอดก่อน แค่นี้ยังไม่ได้มึงก็ฝันเถอะว่าจะทำอะไรได้มึงรู้ไหมถ้ามึงทำได้นะ ทำได้นะมึงไม่จำเป็นต้องเป็นพนักงานออฟฟิศมึงรู้ไหมมึงมีอาชีพเยอะแยะนักแปลอิสระ นักแปลอิสระ อ่านภาษาญี่ปุ่นได้เหมือนภาษาไทยนักแปลอิสระอะไรอีกล่าม อะไรไกด์นักท่องเที่ยวจะมาแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเพราะว่า เดี๋ยวนักท่องเที่ยวเขากำลังคือช่วงนี้นักท่องเที่ยวเขากำลังทยอยกันมา ไม่เป็นไรเข้าใจว่าอะไรที่มันแบบหลุดไปแล้วก็หลุดไปอะไรที่มันพลาดไปก็ จำไว้บทเรียนอะไรดีก็เก็บไว้ไม่ดีก็อย่าทำอีก เราอะ พลาดมาเยอะแล้วนะเว้ยอยากให้สำเร็จนะเว้ยในปี 2022 อ่ะอยากให้คนดูหลายคนดูทุกคนอ่ะที่เป็นเด็กไม่คนดูรุ่นพี่อ่ะอยากให้สำเร็จเลยนะเว้ยจริงๆเวลาเราทำอะไรอ่ะเราก็อยากสำเร็จจริงมาอยาก success เล่นหุ้นก็อยากได้เงินเล่นบิตคอยน์ก็อยากเทรดได้เยอะๆหรือว่าอะไรพวกเนี้ยมึงเห็นป่ะ เห็นป่ะแต่เราก็ไม่ควรแนะนำนะไม่ควรไปทำร้ายใครเขานะไม่ควรไปทำร้ายใครเขา ทางจิตใจหรือร่างกายอะไรพวกนั้น อะไรผิดไปเราก็ขอโทษด้วยนะครับ เขียว กูขอละ ถ้ามึงในตอนนั้นน่ะตัดคลิปเนี้ย ช่วยดูลูฟี่ทุกวันนะ ดูโดเรมอนทุกวันนะ ดูการ์ตูนญี่ปุ่นโคนันอะไรพวกนี้ดูทุกวันนะ มึงพูดได้นะเว้ยขอร้องขอร้องแบบ นะ ช่วยขยันเรียนหน่อยนะ มึงรู้ไหม กูในวันนี้พูดไม่ได้กูเสียใจรู้ว่า มึงรู้ไหมว่าน้องน่ารักมากเลยนะเว้ย ถ้าเรามีโอกาสครั้งอ่ะก็ดีโอกาสไม่ได้มาบ่อยๆเว้ยโอกาสมาหลักเดือนเว้ย การที่เราทิ้งโอกาสอ่ะมันแซดมากเลยเว้ยอย่าแซดบ่อยเว้ยจริงๆนะ แซดเวลาแซดเราเศร้าเว้ยนะ บาย